ระจันทร์อันสวยงามนะคะ ดวงจันทร์จ้าเพื่อนๆจ้า ว่าจะถ่ายตอนที่กำลังขึ้น ลืมนึกขึ้นมาได้ จะหยิบดวงจันทร์หยิบได้ไหมเอ่ยโอ้หยิบได้ไหมหยิบได้ไหมโอ้ เอื้อมไม่ถึง อยู่ใกล้แค่นี้เองเนาะเพื่อนๆมันอยู่ใกล้แค่นี้เอง เหมือนเหมือนเหมือนจะหยิบได้เนาะค่ะเนาะ สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆจ้า เหมือนอยู่ ดวงจันทร์จ้าเพื่อนๆจ้า ว่าจะถ่ายตอนที่กำลังขึ้น ลืมนึกขึ้นมาได้ หนึ่ง ฝนตก หนึ่ง ฝนตก ดวงจันทร์ขึ้นท่วมหัวแล้วจ้า แต่ก็ท้องฟ้าสวยงามเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆโปรดโปร่งเลยจ้าเลยนะคะเพื่อนๆจ้า สี่ ฝนตก ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าคืนนี้เมื่อคืนก็โปรดโปร่งแบบนี้แหละ นอนหลับได้ตื่น สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆจ้า มันอยู่ใกล้แค่นี้เองเนาะเพื่อนๆมันอยู่ใกล้แค่นี้เอง เหมือนเหมือนเหมือนจะหยิบได้เนาะค่ะเนาะ สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆจ้า เหมือนอยู่ท้องฟ้า โปรดโปร่งเลยนะคะ โปรดโปร่งเลย ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าคืนนี้เมื่อคืนก็โปรดโปร่งแบบนี้แหละ นอนหลับได้ตื่น เต็มดวง วันนี้พาเพื่อนๆชม ดวงจันทร์อีกวันหนึ่งนะคะ ไม่ สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆจ้า เหมือนอยู่พระจันทร์อันสวยงามนะคะ พระจันทร์อันสวยงามนะคะ อยู่ใกล้แค่นี้เองเนาะเพื่อนๆเหมือนอยู่ใกล้แค่นี้เอง เหมือนเหมือนเหมือนจะหยิบได้เนาะค่ะเนาะ ค่อยๆขยายออกค่อยๆขยายออก แสงสว่างยิ่ง สว่างขึ้นสว่างขึ้นนะคะเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ ท้องฟ้าสวยงาม พระจันทร์เห็นดวงจันทร์ด้วยจ้า ทางไหนฝนตกฟ้าปิด ทางไหนเห็นดวงจันทร์อยู่ใกล้แค่นี้เองเนาะเพื่อนๆมันอยู่ใกล้แค่นี้เอง เหมือนเหมือนเหมือนจะหยิบได้เนาะค่ะเนาะ สวยงามมากเลย โอ้ก่อนไม่คว้าเดือนมา หยิบไม่ถึง <laughs> คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ้า พาเพื่อนๆชม ดวงจันทร์ขึ้นท่วมหัวแล้วจ้า แต่ก็ท้องฟ้าสวยงามเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆโปรดโปร่งเลยอยู่ใกล้แค่นี้เองเนาะเพื่อนๆมันอยู่ใกล้แค่นี้เอง เหมือนเหมือนเหมือนจะหยิบได้เนาะค่ะเนาะ จะหยิบดวงจันทร์หยิบได้ไหมเอ่ยโอ้หยิบได้ไหมหยิบได้ไหมโอ้ เอื้อมไม่ถึง สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆจ้า เหมือนอยู่ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ ดวงจันทร์จ้าเพื่อนๆจ้า ว่าจะถ่ายตอนที่กำลังขึ้น ลืมนึกขึ้นมาได้ เลยนะคะเพื่อนๆจ้า ค่อยๆขยายออกค่อยๆขยายออก แสงสว่างยิ่ง สว่างขึ้นสว่างขึ้นนะคะเพื่อนๆเห็นดวงจันทร์ด้วยจ้า ทางไหนฝนตกฟ้าปิด ทางไหนเห็นดวงจันทร์ สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆจ้า เหมือนอยู่ ตอนนี้ ฟ้าเปิด ดวงจันทร์ สว่างค่อยๆขยายออกค่อยๆขยายออก แสงสว่างยิ่ง สว่างขึ้นสว่างขึ้นนะคะเพื่อนๆมีก้อนเมฆบดบังเลย ทาง ทางไหนเห็นดวงจันทร์บ้างเอ่ยคะทางไหน ทางบ้านยายละเอียด ตอนนี้ ฟ้าเปิด ดวงจันทร์ สว่างพระจันทร์อันสวยงามนะคะ มีก้อนเมฆบดบังเลย ทาง ทางไหนเห็นดวงจันทร์บ้างเอ่ยคะทางไหน ทางบ้านยายละเอียด คิดแค่จะหยิบดวงจันทร์ จะคว้าดาว เต็มดวง ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าคืนนี้เมื่อคืนก็โปรดโปร่งแบบนี้แหละ นอนหลับได้ตื่น ตอนนี้ ฟ้าเปิด ดวงจันทร์ สว่างท้องฟ้า โปรดโปร่งเลยนะคะ โปรดโปร่งเลย ดวงจันทร์ขึ้นท่วมหัวแล้วจ้า แต่ก็ท้องฟ้าสวยงามเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆโปรดโปร่งเลยจ้า คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ จ้าท้องฟ้า โปรดโปร่งเลยนะคะ โปรดโปร่งเลย ตอนนี้ ฟ้าเปิด ดวงจันทร์ สว่างดวงจันทร์ขึ้นท่วมหัวแล้วจ้า แต่ก็ท้องฟ้าสวยงามเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆโปรดโปร่งเลยจะเห็นดวงจันทร์ด้วยจ้า ทางไหนฝนตกฟ้าปิด ทางไหนเห็นดวงจันทร์ค่อยๆขยายออกค่อยๆขยายออก แสงสว่างยิ่ง สว่างขึ้นสว่างขึ้นนะคะเพื่อนๆอยู่ใกล้แค่นี้เองเนาะเพื่อนๆเหมือนอยู่ใกล้แค่นี้เอง เหมือนเหมือนเหมือนจะหยิบได้เนาะค่ะเนาะ ค่อยๆขยายออกค่อยๆขยายออก แสงสว่างยิ่ง สว่างขึ้นสว่างขึ้นนะคะเพื่อนๆอยู่ใกล้แค่นี้เองเนาะเพื่อนๆมันอยู่ใกล้แค่นี้เอง เหมือนเหมือนเหมือนจะหยิบได้เนาะค่ะเนาะ สวยงามมากดวงจันทร์ขึ้นท่วมหัวแล้วจ้า แต่ก็ท้องฟ้าสวยงามเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆโปรดโปร่งเลยจ้าฟ้าเดือนมา หยิบไม่ถึง <laughs> คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ้า พาเพื่อนๆชม ดวงจันทร์จ้าเพื่อนๆจ้า ว่าจะถ่ายตอนที่กำลังขึ้น ลืมนึกขึ้นมาได้ ฟ้าเดือนมา หยิบไม่ถึง <laughs> คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ้า พาเพื่อนๆชม อยู่ใกล้แค่นี้เองเนาะเพื่อนๆมันอยู่ใกล้แค่นี้เอง เหมือนเหมือนเหมือนจะหยิบได้เนาะค่ะเนาะ พระจันทร์อันสวยงามนะคะ เลยนะคะเพื่อนๆจ้า สวยงามมาก ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าคืนนี้เมื่อคืนก็โปรดโปร่งแบบนี้แหละ